สวัสดีครับ พี่น้อง ทั่วประเทศไทย และพี่น้องที่อยู่ ต่างประเทศอันเป็นที่รักและเคารพยิ่ง ของกระผมเฉลิมพล มาลาคำ เมื่อนี้ครับ อยากเว้าครับ รู้สึกว่าพังผู้อื่นเว้ามาโดนเจ้าของก็อยากเว้าเพื่อน บ่เป็นอยากว่าผู้ใดหรอกแต่ขอระบายนะครับ เรื่องอนาคต ของประเทศ เมื่อนี้ครับ วันที่มองไม่เห็นอนาคตณวันนี้ ประเทศไทยครับ มืดตึ๊บ ลับตาลง เห็นแต่ซากศพ เห็นแต่คนตายเห็นแต่คนป่วย เห็นแต่คนด่ากัน โลกโซเชียลครับกำลังเดือดร้อนเป็นอย่างหนัก การเมืองหรือการปฏิวัติของประเทศไทยครับ นับร้อยครั้งบ่ได้ที่ทหารยึดอำนาจ ยึดอำนาจเลยเป็น ผู้นำเองครับ ก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีเอง หลายยุคหลายสมัย มันก็ยังคือเก่าครับ แต่ก็พอทน แต่มาณปัจจุบันณวันนี้ครับ มันเหลือทนครับ หมอลำเริ่มหนหวยแล้วครับ พี่น้องครับ ผมฝากข่าวถึงพ่อใหญ่ครับ ท่านพ่อใหญ่ประยุทธ์ จันทร์โอชานี่ครับ ที่เคารพ เป็นอย่างยิ่ง ผมขอเถอะครับ ขอบิณฑบาตซะ พ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่ ตั้งแต่ผมเกิดได้ใหญ่มานี่ครับ คือว่าโลกโซเชียลมันบ่ทันหลายก็บ่ฮู้ บ่เคยเห็นผู้ใดด่าอีหยังกระเดกกระดอแท้ ถ้าผมเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเนี่ยผม บ่ขออยู่นำ ผมขอลาออกครับ ไปตั้งชื่อใหม่นามสกุลใหม่ จะอายคนครับ ฉะนั้นเมื่อนี้ผมสิมาเว้า เรื่องความเดือดร้อน ของพี่น้องหมอลำเฮา และพี่น้องประชาชนเฮา ในฐานะผมเป็นหมอลำครับ บ่มีสิทธิ์สิมาเว้าจังซี่ แต่เมื่อ หลายๆวงวงการหลายๆคน เขาออกมาเว้าครับมาต่อต้านมาขอร้องท่าน ผมคนหนึ่งครับ ก็ในฐานะที่เป็นหมอลำรุ่นอาวุโส เคยเป็น นักปกครอง หูจักดีครับ เป็นนักปกครองและ เป็นนักแต่งเพลงนักร้องเพลง ที่ลูกหลาน หมอลำรุ่นน้องๆรุ่นลูกๆให้ความเคารพนับถือ ประเทศไทยถ้าหากตัดสินใจตะกี้มันบ่เป็นจังซี่ ครับ ตั้งแต่แรก อันนี้ท่านตัดสินใจซาไม่ชัดเจนไม่โปร่งใส จักสิไปให้จักสิไปหน้าจักสิไปหน้าจักสิไปหลัง เว้ากึกกึกกักกัก เว้าบ่ชัดเจน ท่านเป็นคนอยู่บ่ครับ ท่าน ท่านรู้จักโลกโซเชียลบ่ท่านเคยเปิดเบิ่งข่าวบ่ครับ สมัครที่ละครับ สมัครโซเชียลครับสิได้เปิดเบิ่งข่าวว่าเขาด่าเจ้าของหลายส่ำใด เฮ็ดบ่เป็นก็บอกลูกบอกหลานเฮ็ดให้ครับ เขาไปเบิ่งครับ ว่าแต่ละมื้อเขาเว้ามีหยังแน่ ประเทศไทยถ้าหากว่าท่านบ่ เฮ็ดแบบนี้คือท่าน รู้จักจัดการบริหารที่ดี และเข้าใจในราษฎรเข้าใจในประชาชนว่าความเดือดร้อนเขาเป็นจังได เขาสิเจอปัญหาหยังถ้าท่านเฮ็ดจังซี่ หาเช้ากินค่ำครับ มื้อละสามร้อยก็บ่ได้ จากทำรายวันวันนี้ไม่มีรายได้เลยเลย ถ้าท่านตัดสินใจตะกี้ คือปูพรมครับ วัคซีนครับตัวนี้สำคัญมาก ตอนนี้คือได้ฉีดเป็นบางคนบางคนก็อยากฉีด บางคนกับ อยากรู้ว่าเจ้าของเป็นโควิดบ่เป็นโควิด ไปนอนทาตรวจครับ อยู่วัดศรีมหาธาตุ ผมห่วงซุ่มนี่ครับไปนอนคืนทาตรวจ จากที่บ่เป็นโรคบ่ติดเชื้อมันสิติดครับ ก็ย้อนว่าคนไปแออัด อยากรู้ว่าเจ้าของเป็นหยัง เบิดอยู่ทั้งฟ้า เว้าหยังแน่กับ จะมีอารมณ์ครับ และพวกผมนี่ครับเคยทำมาหากิน รัฐบาลได้ก็บ่เป็นอย่างซี่หรอกครับ ทุกคักทุกแน่ รอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบแปด มันก็สิไปอย่างซี่แหละครับถ้าท่านไม่ตัดสินใจทำอะไร ตัดสินใจที่ละครับ ตัดงบทั้งหมด เอาเงินไปซื้อวัคซีน ถ้าเฮ็ดบ่ได้ไปบอกทักษิณ ให้เราสั่งมาให้ เจ้าก็ว่าเจ้าสั่งได้สั่งได้หูขี่กูนี่ มันบ่เข้าท่าครับ เห็นแล้วมันบ่ไปไปใส่มาใส่อยู่คือเก่าครับ แม่นสินอกดาวลอยเถื่อมันก็คือเก่า พอเจ้าเฮ็ดหยังบ่เปลี่ยนเลยตอนนี้ มีแต่บริวารเฒ่าๆยางซี่หน้าซี่หลัง หวังผลประโยชน์ พอแล้วล่ะครับพอแล้วเงินนั่น มาเบิ่งหมู่เขาสิตายอยู่นี่ เขาอยู่จังไดเขากินจังไดเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเนี่ยบ่เห็นอนาคต แม้แต่ผมระดับ เป็นนักร้องเนี่ยผมก็แนมบ่เห็นว่าผมสิเฮ็ดหยังต่อไป หลายๆคนครับวงการบันเทิง วงการนักร้องวงการศิลปิน ที่เขามีความคิดแนวเดียวกับผม จากพวกที่เคยเป่าลูกหวีดครับ เป่าลูกหวีดต่อต้านให้ท่านนายกเป็นนายก เดี๋ยวนี้ กลับใจครับ เพราะว่า ความจริงที่เขาได้รับ ผลกระทบที่เขาได้รับ มันสะท้อนกลับไปหมด เขาเพิ่งคิดได้ แสดงว่าเขารับอยู่โดน รับน้ำท่าน รับน้ำความศรัทธาที่ท่านเป็นชายชาติทหาร เด็ดขาดแต่ไม่ชัดเจน เขาเชื่อมั่นท่านครับ เขามาเพื่อแก้ปัญหาบ่ให้คนขากันบ่ให้คนโอเคครับหยุด แต่ว่าท่านควรจะทำพอสมควรท่านน่าจะหนีได้แล้ว ให้ผู้ที่เขาบริหารธุรกิจ ให้ผู้ที่เขาทำงานเป็น ให้ผู้ที่เขาหูจักห่วงราษฎร ซอยเหลือประชาชนคนไทยให้รอดพ้น ผมเลยอยากหัวครับบางเรื่องที่ท่านเว้า เบิ้งแล้วมันโอ มันบ่คือเด็กน้อยครับ เด็กน้อยเขาเล่นหนังมันมันก็เบิ้งเป็นตาหักเลยครับแต่ท่านเฮ็ดมันเป็นตา โอ้ ออกซะพอไงอายุเถอะครับ ผมขอลอง ในนามของหัวหน้า ศิลปินนักร้องหมอลำทั้งหลายอย่าอยู่ครับ อย่ามาเที่ยวไห้เถอะครับเงินนั้นมือละร้อยห้าสิบมือละร้อยสองร้อยนั่นไม่มีประโยชน์ เอางบตรงนี้ไปเอาวัคซีนเข้ามาด่วนครับ ถ้าท่านไม่ทำเช่นนี้ สูบ่เหตุ ตายครับ ตอนนี้จากหลักพันขึ้นหลักหมื่นหลักหมื่นหลักแสน นับมือได้ขึ้นนาอยู่เรื่อย ท่านเบิ่งบ่ครับท่านมีความรู้สึกบ่ คือท่านยิกบ่เข่าแล้ว เอามาปูพรมเลยครับ ท่านสั่งไปเลยหยุดน็อกดาวน์ ต่อไปนี้ประเทศไทยมีการปูพรมฉีดวัคซีน ผู้ใดบ่ฉีดมีความผิด ฉีดให้มันหมดที่ละครับ นี่ผู้หนึ่งฉีดผู้หนึ่งบ่ได้ฉีดมันก็ซ้ำเก่านั่นแหละ ยิ่งเขาออกข่าวท่านเอา วัคซีนที่เสี่ยงตายมานี่ แห่งจบสั่งสิ่งที่มันดีๆครับ ประชาชนคนไทยแค่หกสิบล้านกว่าเจ็ดสิบล้าน แค่นี้ครับ ท่านยังดูแลบ่ได้ แล้วท่านพาประเทศไปสู่ความเจริญได้จังได หมู่พวกผมหมดครับทั้งวงการ บ่ว่าจะเป็นดารานักร้องนักแสดง มีความคิดเห็นมติเดียวกัน ไม่ให้ท่านอยู่ ออกซะครับ อย่าอยู่เถอะ อยู่ไปก็เป็นขี้ปากมันสิเป็นบาป เจ้าสิตายบ่ได้เกิดเด้ คนสาบคนแซงเจ้าหลาย ลูกเต้าเจ้ากำลังฆ่าคนครับ ท่านกำลังฆ่าคนไทยทั้งประเทศ บ่แม่นได้ฆ่าผู้เฒ่าฆ่าผู้หนุ่มครับ ท่านฆ่าแม้กระทั่งเด็ก ทารก ที่เพิ่งจะเกิดมานี่โดยไม่รู้อีหนุ่ยสามเดือนนี่โอ้ย ผมนี่ครับของแท้ครับผู้ใหญ่บ้านหำนี่ครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านมาเจ็ดปี เงินเดือนแปดพันกว่าบาท บ่เคยเอาครับ กินน้ำก็บ่ตายผมนี่ ผมให้ครับ อันนี้คือการให้ของผม ถ้าคุณแน่จริงเนี่ย คุณบ่รับเงินเดือนจักเดือนก็ได้พอคุณมีทางกินหลาย อำนาจบารมีเส้นหยังก็ได้ ยาเสพติดยังเส้นผ่านได้ เพราะอำนาจ ฉะนั้นพ่อซะครับ พาลูกพาเมียไปเลี้ยงหลานซะครับ ถ้าท่านทำไม่ได้ตรงนี้ ท่านจะบาปมากครับ บาปหนาสาโหด ที่ท่าน ได้ก่อกรรมทำเวรไว้ครั้งนี้ทั้งที่อำนาจอยู่ในมือของเจ้าเงินอยู่ในมือเจ้าตัดงบทุกอย่าง เอาเงินมาซื้อวัคซีน ฉีดให้หมด เมื่อฉีดหมดแล้ว ทุกคนมีภูมิคุ้มกัน มีความมั่นใจ โรงงานเปิด ร้านอาหารเปิด เฝ้าระวังสิครับ ให้เขากลับไปทำงานคือเก่า ถ้ามีการติดเชื้อ มันก็สิหน่อยลง ถือว่าอัตราเสี่ยงน้อยมาก ต่อไปก็เฝ้าระวังที่ละครับ เฝ้าระวังใครเป็น ออกมากักตัว ค่อยๆเฮ็ด ผมเชื่อว่าตรงนี้นี่มันจะมั่นใจกว่ากัน บ่แม่นว่าเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสั่ง ผมบ่เห็นความเคลื่อนไหวของท่านเลยอีพ่อใหญ่เอ้ยผมเมื่อย ผมเมื่อยนำเจ้าพ่อใหญ่ยุทธ ขอเถอะ ครับ เห็นแก่ประชาชนเห็นแก่คนไทยตาดำๆ ที่เขาหาเช้ากินค่ำ หมู่ท่านนะสบายครับ บ่มีหรอกนายกรัฐมนตรีทุกข์ แต่สีตาสาแต่มีแต่มานี่ครับ จักสิเงิน ค่ากับข้าวจักสิเงินค่า นมลูกจักสิเงินค่าจิปาถะ มัน บ่มีหยังสิเฮ็ดเลยครับ หมดแนวสิเว้า ครับ ถ้าท่านบ่ลาออกแสดงว่าท่านมึนครับมึนแห้งครับ ภาษาอีสานก็ว่าหยาบ ฮิริ โอตปะ เคยบวชบ่ครับ เคยศึกษาพระธรรมวินัยบ่ ฮิริโอตปะความ เกรงกลัวต่อบาปความละอายแก่ใจ คิดนี่ที่ละครับ หัดอ่านหนังสือธรรมะเนี่ย สมองมันสิได้โล่ง มันสิได้ เฮ็ดหยังที่มันเป็น แรงกุศลเฮ็ดหยังที่มันเป็น ประโยชน์กับแผ่นดิน แผ่นดินคือแผ่นดินเกิดครับผมก็บ่อยากไปไส ประเทศไทยคือประเทศที่ผมเกิด ที่ผมมีพระมหากษัตริย์ ท่านอยู่ในใจผมเสมอ พระมหากษัตริย์องค์เดียวครับ คือสมเด็จรอเก้าครับ ผมเชื่อว่า ถ้าท่านบ่ สวรรคต ประเทศไทยบ่เป็นอย่างนี้ครับ พี่น้องครับ ลูกๆและหลานหมอลำศิลปิน ซอยกัน ร่วมมือ ให้เราไปซะ อย่าอยู่ถกพญายุทธ สมควรแล้วล่ะเจ้า เจ้าอย่าอยู่เลยมันบาปหลายครับ ผมเอาซ้ำนี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ